7 อาหารที่ควรกินเมื่อมีอาการเจ็บคอ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามช่องสูงวัยใจแซ่บให้ด้วยนะคะ 1. ซุปไก่ ช่วยเติมน้ำที่สูญเสียไป และเกลือในซุปไก่ยังช่วยให้ร่างกายของเรากักเก็บของเหลวไว้ในเนื้อเยื่อ เช่นเดียวกับน้ำซุปแทบทุกชนิด 2. น้ำผึ้งมีประสิทธิภาพในการต่อต้านการติดเชื้อต่างๆ ทั้งแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสนะคะ รวมถึงเชื้อที่ก่อให้เกิดไข้หวัดด้วยค่ะ 3. โยเกิร์ต เป็นแหล่งที่ดีของโปรตีน คาร์โบไฮเดรต แล้วก็ไขมันที่ดีต่อสุขภาพ เช่นเดียวกันกับแบคทีเรียโปรไบโอติก ซึ่งเป็นเชื้อโรคที่มีประโยชน์และสนับสนุนการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน และป้องกันไม่ให้เชื้อโรคที่เป็นอันตรายเข้าสู่ร่างกาย 4. มันฝรั่งบด มันฝรั่งเป็นแหล่งแมกนีเซียม วิตามินซี และสารต้านอนุมูลอิสระ มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง แนะนำให้กินตอนที่กำลังอุ่นๆค่ะ 5. ไข่ มีเนื้อสัมผัสที่อ่อนโยน อุดมไปด้วยธาตุต่างๆ เช่นสังกะสี เหล็ก และซิลิเนียม รวมทั้งวิตามินดีและ B12 ซึ่งสามารถช่วยป้องกันการติดเชื้อจากคอได้ค่ะ 6. ขิง ขิงนะคะจะมีคุณสมบัติในการระงับปวด มีสารต้านอนุมูลอิสระ และต้านการอักเสบ แถมยังยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียที่เป็นอันตรายบางสายพันธุ์ด้วยค่ะ 7. แคนตาลูป มีน้ำเป็นส่วนประกอบถึง 90% และยังเต็มไปด้วยอิเล็กโทรไลต์ที่จะช่วยให้เราไม่ขาดน้ำเมื่อเจ็บป่วย นอกจากนี้ยังเป็นผลไม้น้ำตาลต่ำที่เต็มไปด้วยวิตามินซีและ A เพื่อสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกันของเราค่ะสำหรับเพื่อนๆที่มีอาการเจ็บคออย่าลืมนะคะ ดูแลตัวเองแล้วก็กินอาหารตามคำแนะนำนี้ ขอให้เพื่อนๆชาวสูงวัยมีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ